ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านหมู่ที่ 7 บ้านวังไทรทองเหนือและหมู่ที่ 1 บ้านวังไทรทองใต้ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนกว่า 40 คน พร้อมด้วยคณะสงฆ์นำโดยพระอาจารย์ชูชาติ โรจนธรรมโม เจ้าวาดที่พักสงฆ์เขาปู่ได้พากันจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเดินเท้าออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าขึ้นไปบนยอดเขาปู่ซึ่งตั้งอยู่ในเขตป่าชุมชนมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 700 เมตร ในระยะทางกว่า 1.5 กิโลเมตร เพื่อร่วมประกอบพิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอัฐมีบูชาด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาและมีการเวียนเทียนรอบพระเจดีย์สีเหลืองขนาดความสูงวัดจากฐานถึงยอดราว 8 เมตรถูกรายรอบด้วยก้อนหินน้อยใหญ่เพื่อความมั่นคงแข็งแรงซึ่งชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและใช้ในการประกอบพิธีสำคัญทางศาสนาอีกทั้งชาวบ้านในพื้นที่ยังมีความเชื่อกันว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาปู่แห่งนี้จะคอยปกปักรักษาพื้นป่าและเป็นร่มโพร่มไทรของชาววังโป่งมาแต่ช้านานและในโอกาสเดียวกันนี้พระอาจารย์ชูชาติโรจนธรรมโมเจ้าวาดที่พักสงฆ์เขาปู่ยังได้ร่วมนำชาวบ้านประกอบพิธีบวชต้นไม้เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านเกิดความรักหวงแหนทรัพยากรป่าไม้อันเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญพร้อมทั้งได้ร่วมกันโปรยเมล็ดพันธุ์ไม้กว่า 1,000 เมล็ดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำโดยบางจุดที่ยากแก่การเข้าถึงจะใช้หนังสติ๊กสำหรับยิงเมล็ดพันธุ์ไม้เข้าไปแทนอีกทั้งตรงบริเวณจุดที่ชาวบ้านร่วมกันทำกิจกรรมอยู่นั้นสามารถมองเห็นที่ตั้งของหมู่บ้านทั้งสองได้อย่างชัดเจนและพบว่าสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบอย่างสวยงามท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายจนทุกคนหายเหนื่อยทันทีสำหรับวันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 หรือวันแรม 8 ค่ำเดือน 7 ในปีอธิกมาสเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่นับจากวันวิสาขบูชาไปเพียง 8 วันหลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว 7 วันเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพุทธศาสนิกชนจะประกอบพิธีและเวียนเทียนในบางวัดเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งพุทธกาล